สวัสดีครับ วันนี้จะมาถ่ายน้ำมันเครื่องรถ วันนี้มีรถอยู่สองคันให้เราถ่าย มี Mazda กับ Honda Jazz เบื้องต้นเราไม่เข้าศูนย์ เพราะว่าศูนย์ค่าแรงในการถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อย บาท น้ำมันเครื่องอย่างเดียวนะ อย่าง Honda Jazz เนี่ย สี่ร้อย ที่ผม สิบ ปีที่แล้วนะ ที่ผมเข้าศูนย์มา คันนี้ก็ไม่ได้เข้าศูนย์มานานแล้ว ก็คันนี้ สี่ร้อย สี่ร้อย สองคันก็ แปดร้อย คันนี้จะถ่ายน้ำมันเกียร์ด้วย น่าจะบวกเพิ่มอีก สองร้อย น้ำมันเฟืองท้ายอีกก็อีก สองร้อย แน่ๆ นี่ประเมินเฉยๆนะ คันนี้ก็สองอย่าง ก็เกียร์ด้วย เกียร์ด้วย น้ำมันเครื่องด้วย นี่สองคันนี้จะประหยัดไปประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถ้าเพื่อนๆไม่มีอุปกรณ์ ผมจะลองทำให้เพื่อนดู ให้ใช้ไม้ค่อนข้างจะแข็งแรง หรืออะไรก็ได้ที่สามารถทำให้รถลอยขึ้นมาได้ แล้วก็ใช้ไม้ค่อนข้างหนาหนุนไว้ ล็อกล็อกเกียร์ ดึงเบรกมือ เปิดกระจก คือ safety อะครับ ให้เราสามารถเข้าไปทำงานใต้ท้องรถได้ โอเค นี่คือ Honda Jazz แล้วมาดู Mazda อุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมก็คือถาดที่จะใส่น้ำมันที่เราจะต้องถ่ายออก คันนี้ก็เป็นกอง ส่วนมากจะใช้ของของแท้นะ ไอ้เจ้ากองตัวเนี้ย เวลาหมุนหมุนเข้าไปเนี่ย เราควรที่จะจะระบีแต้มโอลิงนี้นะครับ แต้มโอลิงเนี่ยให้มันลื่น เวลาหมุนเข้าเนี่ยให้ใช้มือเปล่าๆ อย่าให้ลื่นหมุนเต็มแรงเลย ไม่ต้องใช้ตัวขันแบบนี้นะครับ ถ้าตัวขันแบบนี้มันจะแน่นเกินเวลาออกจะจะมีปัญหา แต่เวลาเอาออกเนี่ยเราต้องใช้ตัวนี้ตัวหนึ่งออกเพราะว่ามันนานฝ่าเราจะหมุนออกใช้เวลานาน มันก็จะโอเคออกง่ายหนึ่ง มันมีร่องอยู่นะ ให้ดูร่องมันมีร่องอยู่แถวเนี้ยไอ้ตัวนี้มันจะล็อกร่องอยู่ไปล็อกตัวนี้ตัวนี้มันจะลื่น มันจะมีเหลี่ยมอยู่ เนี่ยให้เพื่อนเห็นว่าผมหมุนเนี่ยจะมีเหลี่ยมตรงเนี้ย ให้ล็อกแค่ตรงนี้ มันจะอยู่พอดีเนี่ย ให้ซื้อตัวนี้ตัวเดียว เป็นคล้ายๆคีมล็อกใช่ปะคล้ายคีมล็อกแต่ว่าเป็นโซ่ล็อกเนี่ย มีเขี้ยวล็อกอยู่นิดนึงตัวเนี้ย อ่า มันจะเข้าร่องของมันพอดีแบบนี้ ให้มีแค่ตัวนี้ มีบล็อกที่สามารถถอดกุญแจเบอร์สิบเจ็ดสิบสี่ เพราะว่ารถกระบะยกสูงจะมีมีแข้งก็คือกันกระแทกจะเป็นเหล็ก อ่า เป็นเหล็กนี้จะมีน็อตเบอร์สิบสี่ ถ้าเป็นตัวยกสูงก็น่าจะเหมือนกัน อุปกรณ์ต่อไปก็จะเป็นพลาสติกหรืออะไรก็ได้ที่เราสามารถเข้าไปนอนทำงานใต้นี้ แล้วก็แว่นตาหนึ่งอันเผื่อมีฝุ่นมีดินมีอะไรกระเด็นเข้าตาเรานะ เราก็ safety ตัวนี้นิดนึง ก็จะมีน้ำมันเกียร์ที่เราจะต้องเปลี่ยน ตัวนี้คือน้ำมันเกียร์ของมาสด้าโดยตรง ตัวนี้ซื้อข้างนอกไม่ได้ต้องไปซื้อที่ศูนย์ นี้หนึ่งพันห้าร้อยบาท พันห้าร้อยห้าสิบ อันนี้เก้าร้อยกว่า อันนี้หมื่นโล ตัวนี้ก็น้ำมันเฟืองท้ายใช้สามลิตรตัวนี้กรองอากาศที่เราต้องเปลี่ยน ตัวนี้เจ็ดร้อยกว่า ตัวนี้ผมเน้นของแท้หมดนะใช้เอง ตัวนี้ก็จะประหยัดไปนิดนึง ก็มีกุญแจ มีบล็อก นี่สรุปค่าใช้จ่ายวันนี้คือค่าของห้าพันห้าสองคัน ค่าแรงผมดีดให้อยู่ที่ประมาณพันห้า นี่รายละเอียดที่มันก็จะเขียนวัดๆนะแล้วคนขาย <laughs> เบ็ดเสร็จแล้วค่าใช้จ่ายสองคันนี้อยู่ที่เจ็ดพันโดยประมาณ ถ้าเราขายสามคันเป็นยังไงคันโน้นอีกคันหนึ่งเป็นยังไง โอ้โห ค่าใช้จ่ายทั้งนั้นเลย นี่แค่ถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์แค่นั้นเองนะครับ การถ่ายน้ำมันเกียร์ของรถกระบะนะ ที่ผม ทำมาก็คือมันเป็น เป็นปั๊มอัดนะ อยู่ตะอยู่กลางเกียร์เราสามารถไม่สามารถเติมได้ เราต้องใช้ลม ถ้าเพื่อนๆไม่มีลมนี่สามารถสามารถเติมได้นะ ถ้ามีลมเอาสายลม เข้าไปในเนี้ย แหย่เข้าไปนี้แล้วเราจะบีบลมใช่ไหมเราเอาท่อยางเส้นหนึ่งสายยางอ่ะเพื่อจะถ่ายออกอ่ะจุ่มลงไปให้ถึงก้น แล้วก็เอาไปแหย่ใส่ในรูเกียร์แล้วก็เอาผ้าห่อ แล้วก็บีบลมอัด ใช้ลมอัดอัดน้ำมันจะออกเองโดยอัตโนมัติเข้าไปไหลเข้าไปที่เกียร์เองโดยอัตโนมัตินะอันนี้คือบอกเพื่อนๆไว้ก่อนถ้าถ่ายน้ำมันเกียร์ ถ้าเฟืองท้ายก็ไม่ยากใช้กรวยเอาก็ได้ ใช้อะไรต่อก็ได้แต่ว่าเกียร์เนี่ยมันไม่มีช่อง มันมีอยู่กลางเกียร์จะเป็นรูถ้าไปศูนย์เขาจะมีเหล็กงองอ ใส่เข้าไปตรงเกียร์แล้วก็ใช้ปั๊มอัดไฮดรอลิกอัดดันน้ำมันเข้าไปแต่ของเราต้องใช้ลมอัด โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ จะประมาณนี้ถ้าใครมีเคก็จะดีหน่อยนึงการทำงานก็จะง่ายนี่ผมใช้ประมาณนี้ยกขึ้น ก็หนุนไว้หน่อยนึง เพื่อ safety แต่รถกระบะนี้เขาสูงอยู่แล้วไม่จำเป็น รถกระบะนี่เป็นตัวยกสูงอยู่แล้วสบาย โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ประหยัดไปประมาณหนึ่งพันห้าร้อยบาทวันหนึ่งหาไม่ได้นะเงินหนึ่งพันห้าร้อยบาทยาก ประมาณนี้มีบล็อก มีกุญแจ ถ้ามีมีหลายตัวมันก็ดีสะดวกในการทำงานเวลามุดเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะหยิบอะไรก็จะง่าย โอเคฝากเพื่อนๆลองทำดูครับ ไม่ทำไม่รู้ครับอุปกรณ์ก็ประมาณนี้ กลวยเติม <laughs> ผ่าใส่น้ำมัน ครับผมขอบคุณครับที่รับชม